หลังจากเขาอัน ขึ้นมา
ไปเอาง่วงหน่อยก่อน
เอาบักฮุ่งมานำเนี่ย
บักฮุ่งแดง
เอาเจ้าคือว่าอยู่เถียงพุ่น
โอ้ย พี่แล้ว
เอากะลัดไปนี่ดิ
บ่มีแต่เปียกเปียก
ว้าย ก็เปียกนี่ เขาเปลี่ยนไว้เด้ หลังจากที่เขาเอายอขึ้นมานะครับ ได้ปลาตอง เฮ็ดจั่งใดกินกับปลายอด
ก้อย
ก้อย
กำลังสิเฮ็ดปลากระสือ
ก้อยปลาตองมา ได้บ่หลายปานใด
มันก็คู่หนึ่งนี่ล่ะติ
ก็คู่หนึ่งนี่แหละ เนาะ แรกเนาะ ปักตบเต็บตบเต็บบ่เด้อพ่อยอด
เราไปขัดใส่หมดแดง
นี่ เดี๋ยวขี้เกียจใส่น้ำเด้อ อยู่
แดงบ่
อยู่มือนั่น
โอ้ย เยี่ยมใจแซ่บ
อย่าขี้เกียจใส่น้ำเด้อ ไปว่ากินน้ำเด้อ ขี้เกียจ แต่ปลาตอง เนี่ย เอาขี้เกียจใส่เด้อ อยู่มือเพิ่นเด้อ เดี๋ยวขี้เกียจใส่บ่ไหวเด้นี่
โอ้ มาจากปุ่นเด้นี่ มาจาก
จากไส
อยุธยา
อยุธยา เออ
อาจารย์ดังนี่อยุธยา
จานใด
อาจารย์ดัง อาจารย์ดังนี่นั่น
จานหนูบ่
ดังแล้วอยุธยา
ขี้เกียจนี่อาจารย์ดังแต่เด้
โอ้ย มันบ่แม่นขี้เกียจนะ เป็นจิ้งเหลน
มันแบบนึงกะ
เนี่ย เพิ่นสิดิดได้
บ่มันขี้เกียจปี้
ล้างขึ้นมาแล้วนี่ ขี้เกียจบ่
เกียจปี้กันนี่อาจารย์
ขี้เกียจปี้
เดี๋ยวก่อนไปหาบักฮุ่งก่อน นี่ว่าอยู่เถียง
เถียงเจ้าบ่เด้
ไปหาบักฮุ่งก่อน
โคกก็บอกว่าให้เพิ่นสิลบเอามา เอามา เอาอุ่น
บอกแล้วเอามาแล้วมึงยินบ่ล่ะ
จัก
เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งบักฮุ่งก่อน ตำบักหุ่ง
ใส่ ยำบักหุ่งใส่กับบักหอยนะ
จัดๆ เออ ใส่เลยหัวยาผู้หญิงอดพันกัน เอาให้เขาเบิ่งเนี่ย
เอาแต่แม่
ปลาดิบนะแม่
เออ
จุ
จุปลาดิบบ่พ่อยอด
เออ ลองมึงกันนะยอด
โอ้ บ่ไหว
เออ
คำออกงอนตัวผมก็ได้ตัว
เออ
โอ้ย
เปียกเราก็นั่น เปียกเราก็นั่น เข้า มันเข้า
เบรกเรา เอาออกงอนตัวผมกวน
มันเข้า มันเข้า
มันเข้า มันเข้าเดียวเบิดติ
เข้าเดียวเบิด
โอ้ย แต่ข่อยดังไฟ แต่ข่อยมาอัน
พ่อใหญ่นิด ใหญ่ปลาคอ โอ้ ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
นอนอยู่นี่แหละ
เหยียบบ่ได้ เออโอ้เขียงคือโพดแท้
ปลาดุกบ่ได้จักตัวติ
เขียงคือโพดได้ตัวหนึงอยู่
นั่นแหละต้มใส่กัน
บักลบเพชรออกง่ายกว่านี้
ที่โอ้ยบ่คัก
มันรอถ้าออกก็น้ำปลากัน
เออ
สรุป
โอ้บ่ยินเว้าอีหลีตัวนี้บ่ได้แท้
เราที่เว้าดิ
อืมบ่ยินลบจับบ่ดี
ว่าพวกมาทางป่าบ่อน บ่ไปรอเสียยา
อืมโอ้ปลาดุกคือเนี่ยเลี้ยงดีใช่ปะ
ปลาไหลดิ
โอ้ยปีกายนี่ได้ครึ่งกระสอบเนี่ยเอาวันเดียว
อืม
ปลาดุก
บ่มันบ่มีมันปุ่นมันอยู่รอปุ่นป่านี่
พุ่นเลาะต้นนี้เอา
อืม
เอาง่าย
เอาไงไปหยังบ่มีป่า
มา
วุ่นบ้าพุ่นจัน
บักวิจิตบ้าบอนคักได้
เอ้ย
ปลาคอปลาดุกมันสิอยู่พี่ละ
แม่นบ่